สวัสดีเจ้าค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะเจ้าค่ะ ในรายการมหานครมวยไทยเจ้าค่ะดำเนินรายการโดยแคทอภิทิพย์หรือเรียกกันว่าฮิปริกนะเจ้าค่ะ วันนี้แคทมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่น่าติดตามชีวิตของเขามากๆ จากนักมวยณปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดยิมมวยแล้วก็ทำธุรกิจอะไรต่อ เรามาพูดคุยกับเขากันเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะครูแก่แนะนำตัวเองหน่อยเจ้าค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณแคทครับ ผมครูแก่นะครับ หินเหล็กไฟยิมนะครับ เจ้าของยิม
เจ้าค่ะ
มวยไทยที่อยู่บนเขานะครับ อ่า ตอนนี้ช่วงโควิดก็จะเงียบนิดหนึ่งเนาะน้องเนาะ ก็
เจ้าค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ได้ผ่านตัวมาเป็นนักธุรกิจเล็กๆน้อยๆของครอบครัวนะครับ ก็คือทำทองม้วนนะครับ
อย่าพึ่งเจ้าค่ะอย่าพึ่งเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมติดตามเราพูดคุยกันก่อนเจ้าค่ะ
แล้วก็ ได้ ได้ได้
ตอนเนี้ยอยากทราบว่าครูแก่เนี่ยเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ้าคะ
อ๋อเอาตัวตัวผมนะครับอ่าเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสองขวบนะครับ
เจ้าค่ะ
ต่อยมวยมาจนอ่าอายุยี่สิบแปดก็ก็หยุดต่อยครับ
อ๋อก็คือแขวนนวมตอนอายุยี่สิบแปดนะเจ้าคะ
ครับผมใช่ครับ
อืมแล้วณปัจจุบันเนี่ยครูแก่น่ะเอ่อเท่าที่แค่ทราบมาก็คือเป็นเจ้าของยิมหินเหล็กไฟใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ครับผมสนับสนุนโดยเทศบาล
แล้วตอนนี้มีนักเรียนเข้ามาเรียนเยอะไหมเจ้าคะ
อ่าตอนนี้ช่วงโควิดนะครับนักเรียนก็จะน้อยลงไปนิดหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณที่สิบประมาณสิบคนนะครับเหลือประมาณสิบคนที่ทำการที่ทำการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
อืม แล้วตอนชกมวยเนี่ยครูแก่ใช้ชื่อนักมวยอ่ะฉายาชกมวยเนี่ยชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
อ่าเริ่มต้นในการต่อยมวยนะครับใช้ชื่อโยธาน้อยลูกอ่างน้ำนะครับส่วนต่อยอยู่ที่ระนองใช้เพชรวิหารสิทธิ์ศิษย์พ่อช่อนะครับ
เจ้าค่ะ นะ
แล้วก็เข้าไปต่อยกรุงเทพใช้มงคลเดชเดชรัตน์ฉายาก็คือแรมโบ้หัวหินนะครับมีบรรดาเซียนมวยเขาตั้งฉายาให้นะครับ
ตอนอยู่กรุงเทพชกในเวทีไหนบ้างเจ้าคะ
ก็จะเป็นช่องเจ็ดสีสมัยก่อนนะครับ แต่นี้ทนการฟิตซ้อมไม่ไหวก็หนีกลับมาพักอยู่ที่หัวหิน
เจ้าค่ะ
สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตะเวนเดินสายต่อยภาคอีสาน นะครับ ก็มีบรรดาเซียนมวยพาไป ซุ่มต่อยเขาบ้าง เขาซุ่มต่อยเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครูแก่ครูแก่ชกมาทั้งหมดกี่ไฟท์เจ้าคะพอจะนับได้ไหม
อืม เกินร้อยครับ เกินร้อยขึ้นไปประมาณร้อย
อืม
ร้อยประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไฟต์นะครับ
อืม
ประมาณนี้
แล้วครูแก่ได้รับแรงบันดาลใจจากไหนเจ้าคะถึงมาชกมวย
มันแรงบันดาลใจคือช่วงเด็กๆนะครับพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะมี
เจ้าค่ะ
นะครับ ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยอ่าฐานะค่อนข้างจะยากจนนิดหนึ่ง โดยที่ว่าอยากได้อะไรก็ไม่ได้ อยากใส่เสื้อผ้าดีๆไปโรงเรียนก็ไม่มี อยากใส่รองเท้าผ้าใบก็ไม่มีใส่แต่รองเท้าแตะไปโรงเรียน กางเกงก็ขาดก้น นะครับ ถามว่า เอ๊ะทำยังไงเราถึงจะมีเงินกินเงินใช้โดยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่เราได้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อพาไปดูมวยนะครับ เขาก็มีการเปรียบมวยบนเวทีสมัยนั้น จะไม่มีการชั่งน้ำหนัก เขาก็จะบอกว่าอยากได้ตังค์ไหม บอกอยากได้ ถ้าอยากได้มันอยู่ข้างบนเนอะลูกขึ้นไปเอาไป ขึ้นไปจับมือใครก็ได้สักคนหนึ่งเขาหลอกให้เราขึ้นไป พอขึ้นไปเสร็จก็จับมือเลย จับมือนี่คือต้องต่อยนะครับ เหลืออีกหนึ่งประมาณสี่วันต้องต่อยมวยละ ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยต่อยมวย ไม่เคยซ้อม เคยเห็นแต่อยากต่อย ดูซิว่าเป็นยังไง พ่อก็เลย เป็นแรงบันดาลใจอีกอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ว่าเออพ่อเขาอยากให้เรามีอาชีพในการหาเงินด้วยตัวเองนะครับ ต่อยไฟแรกได้ค่าตัวสี่สิบบาท
ค่ะ
นะครับ
โอ้
ก็ผลก็แพ้ครับครั้งแรก เพราะไม่มีการฟิตซ้อมที่ดี นะครับ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ครูแก่ชกมวยครั้งแรกเนี่ยเงินสี่สิบบาทเนี่ยเยอะไหมเจ้าคะในความรู้สึกของครูแก่
ถามมาเยอะไหม ช่วงไปโรงเรียนเงินสี่สิบบาท
เจ้าค่ะ
กินกินได้ประมาณเกือบเดือนนะครับ สี่สิบบาท
โอ้โห เยอะมากเจ้าค่ะ
สมัยก่อน ก่อนนะครับ ลูกอมสิบแปดเม็ด ยี่สิบห้าสตางค์
โอ
นะครับ สิ้บแปดเม็ดยี่สิบห้าสตางค์ ขนมข้าวเหนียวห่อห่อหนึ่งก็อยู่ประมาณหนึ่งสลึง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าสิบสตางค์สลึง
เจ้าค่ะ
นะครับ มันก็พออยู่นะครับ
เจ้าค่ะ
จากมีครั้งครั้งแรก มันก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ต่อมาตลอดไป เพราะว่าเราไม่ต้องเอาเงินจากพ่อจากแม่แล้ว เราอยากได้รองเท้า เราก็ต้องขยันซ้อม ขยันต้องอดทน เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องอดทน นะครับ ถึงได้กลายมาเป็นนักมวย ต่อให้ถึงอายุ ยี่สิบแปด ปี นะครับ
อืม แล้วครูแก่ได้แรงบันดาลไหนใจมาจากไหนเจ้าคะที่มาเปิดยิมมวยทุกวันนี้
คืออยาก อยากให้เด็กอ่ะที่ แรงบันดาลใจนี่ก็คือจากพ่อนะจากครูมวย ที่เขาสอนที่เขาสั่งเขาสอนสั่งเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับการเป็นนักมวยหลังจากเลิกต่อยมวยแล้วต้องต่อยอดนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ลูกต้องต่อยอดนะต้องสอนให้เด็กไทยรู้จักมวยไทย อย่าอ่าถามว่าเด็กไทยทุกวันเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะต่อยมวย เขาดูแล้วกลายเป็น
เจ้าค่ะ
ดูแล้วกลายเป็นเหมือนกับ มวยไทยเป็นกีฬาที่ทารุณโหดร้าย แต่จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิด นะครับทุกวันนี้ดู
เจ้าค่ะ
ดูนะครับปัจจุบันนี้รถถังนะครับจากเด็กไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้เขาต่อยแมตช์หนึ่งได้สองล้านเดือนหนึ่งสองล้านสองเดือนสองล้าน ถามว่าปีหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
เยอะมากเจ้าค่ะ
ปีหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่ครับสิบล้าน จากเด็กไม่มีอะไรนะครับทุกวันนี้ ก็เลี้ยงครอบครัวเขาได้พี่น้องเขามีเยอะ นะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่
แล้วอย่างครูแก่ ค่ะอย่างครูแก่เนี่ยในความคิดอ่ะ ถ้าแค่จะถามว่าถ้าครูแก่จะแนะนำเยาวชนหรือเด็กรุ่นใหม่ๆให้เข้ามาเรียนมวยไทย ครูแก่จะชักชวนเขาอย่างไรเจ้าคะ
ก็คืออันดับแรกเราเข้าเราต้องเข้าไปที่จุดที่มีเด็ก หนึ่ง
เจ้าค่ะ
โรงเรียน นะครับโรงโรงเรียนของรัฐบาลก็ได้เอกชนก็ได้ นะครับหรือเป็นของต่างชาติก็ได้ ให้
เจ้าค่ะ
อยากให้มีการเผยแพร่มวยไทยอยากให้เด็กรับรู้ว่าเออมวยไทยมันไม่ได้เป็นกีฬาที่โหดมันไม่ได้เป็นกีฬาที่เจ็บตัวตลอดไปนะครับซึ่งเรียนมวยไทยไม่ต้องต่อยก็ได้ ไม่ต้องเอาเป็นอาชีพก็ได้
เจ้าค่ะ
เอาไว้โชว์ก็ได้ครับต่างประเทศเพราะว่าต้องการที่สุดคือตอนนี้คือมวยมวยไทยโชว์
เจ้าค่ะ
นะครับ
อืม
อ่าเป็นมวยไทยโชว์นะครับ แล้วก็ อยากให้เด็กไทยหันมาเรียนมวยไทยกันเยอะๆซึ่งอยากได้ คนสนับสนุนคนผลักดันคนประชาสัมพันธ์หน่วยงานรัฐก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับว่า
เจ้าค่ะ
ใครก็ได้ที่อยาก ต่อยมวยเป็นอาชีพใครก็ได้ที่อยากต่อยมวยโชว์ ใครก็ได้ที่อยากซึมซับมวยไทย ให้มาเรียนกับยิมมวยไทย นะครับไปยิมไหนก็ได้ครับไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
เจ้าค่ะ
นะครับ ก็
เจ้าค่ะ
อยากให้ไทยหันมาสนใจเรื่องมวย นะครับ
เจ้าค่ะ อ่ามีท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่า อ่าจากคุณแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะเจ้าค่ะบอกว่าส่งเสริมความเป็นไทยเจ้าค่ะที่ครูแก่ทำทุกวันนี้คือส่งเสริมความเป็นไทย
ครับ
ค่ะ
ก็
แล้วก็แค่สืบทราบมาอีกหนึ่งอย่างว่าครูแก่ได้รับรางวัล จากการไปสอนเด็กๆ ไม่ทราบว่าได้รับมาจากที่ไหนเจ้าคะ
เอ่อ ใบประกาศนียบัตรนะครับมาจากโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับ
เจ้าค่ะ
ซึ่ง ได้รับเกียรติอันนี้มาก็เหมือนกับว่าผมไปเผยแพร่มวยไทยให้กับนักเรียนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นใบการันตีนะครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เยี่ยมมากเจ้าค่ะ
ครับผม แล้วก็ต่างชาตินะครับที่มาอยากมาเรียนมวยก็คือหนูรูป อ่าก็คือ อยากเรียนมวยไทยผมก็สอนฟรีให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
เจ้าค่ะ อืม อ่า น้องเต้ศิลาบอกว่าสุดยอดเลยครับ
ครับผม
ครูแก่สุดยอดเลยครับ
ยินดี ยินดีนะครับใครก็ได้นะครับที่อยากเรียนมวยไทยนะครับอยากอยากอยากจะเรียนมวยไทยซึ่งครูมวยไทยนะครับอยากให้นะครับอยากให้เด็กไทย ทุกทุกคนทุกทุกโรงเรียนนะครับ กลับมาหันกลับมาสนใจมวยไทยกันนะครับ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าต่อไปนะครับเด็กไทยจะสู้ต่างชาติไม่ได้แน่นอน นะครับเพราะว่าต่างชาติ
อืมเจ้าค่ะ
เขามาเรียนเขารู้ลึก นะครับ เด็กไทยเดี๋ยวนี้ไม่เรียนแล้วครับผมไม่รู้ว่า เขาไปสนใจอะไร หนึ่งไม่มีคนชักจูงนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับไม่ไม่มีคน
เจ้าค่ะ
อ่าเหมือนกับเด็ก จะไปเล่นอะไรก็ไปเด็กจะไปเล่นอะไรก็ไปโดยที่ว่าคุณไม่คิดเลยว่า มวยไทยมันเป็นมรดกไทยนะมันเป็นมรดกโลก
เจ้าค่ะ
นะครับ
เจ้าค่ะ
ต่างชาติยอมรับมวยไทยนะครับเป็นอันดับหนึ่งในโลก กีฬาอะไรก็แล้วแต่มวยไทยเนี่ยเป็นที่หนึ่งในโลก นะครับ
เจ้าค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าประกอบเป็นอาชีพแล้ว รายได้ก็มหาศาล นะครับปัจจุบันนี้
เจ้าค่ะ
นะครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนในช่วงที่ผมต่อยอยู่ค่าตัวจะน้อยมาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับ ซึ่ง
แต่ตอนนี้
ตอนนี้
เจ้าค่ะ
ตอนนี้อยากให้ พ่อแม่ ของเด็กๆของลูกของหลานๆช่วยแนะนำชักจูงมาที่ยิมมวยไทยเถอะขอร้อง
เจ้าค่ะ
นะครับใช้คำว่าขอร้อง
เจ้าค่ะ
เรียนฟรีครับเด็กไทยไม่มีค่าใช้จ่าย
เจ้าค่ะ
ดีกว่าคุณไปต่างชาติมาเปิดยิมแล้วคุณไปเรียนที่ ยิมต่างชาติ
เจ้าค่ะ แล้วครูแก่เนี่ย
อันนี้ตัด
ค่ะครูแก่เนี่ย ท้อใจบ้างไหมเจ้าคะที่ พวกผู้ปกครองขาดแรงผลักดันให้เด็กเข้ามาเรียนมวยไทย รู้สึกท้อใจบ้างไหมเจ้าคะ
อันนี้ถามว่า ถามว่าท้อใจบ้างไหม คิดทุกวันนะครับคิดคิดทุกปี
เจ้าค่ะ
คิดมานานแล้วตั้งแต่เลิกต่อยมวยว่าหลังจากเลิกต่อยมวยแล้ว
เจ้าค่ะ
อยากทำอะไรมากที่สุด เปิดยิมมวย
เจ้าค่ะ
สอนเด็กไทยให้ต่อยมวย
เจ้าค่ะ
อยากเห็นเด็กไทยไหว้ครูมวยสวยๆนะครับ
เจ้าค่ะ
ซึ่งต่างชาติยังยอมรับทำไมเราไม่ไม่ไม่สืบสานต่อ
เจ้าค่ะ
นี่อันดับแรกเปิดยิมมวยนะครับ อันดับแรกเลยที่มาเปิดยิมมวย อยากให้เด็กห่างไกลยาเสพติด
เจ้า
ไม่อยากให้เด็กติดเกมนะครับ
เจ้าค่ะ
อันนี้อันนี้คือปัจจัยหลักเลยทุกวันนี้เด็กติดเกมมาก
เจ้าค่ะ
อยากให้หันมาเล่นกีฬาเพื่อ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช้เวลาว่างๆมาเรียนมวยกลับไปก็นอนหลับกินอิ่มตื่นมาเช้าสดใสเรียนหนังสือสมองโปร่งตอนเย็นก็มาออกกำลังกาย
เจ้า
อันนี้คือความคิด
เจ้าค่ะ
อยากให้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเด็กไทยเป็นอะไรไม่อยากรับนะครับ
อืม เจ้าค่ะ ทีนี้ก็อยากจะทราบว่า อ่า ใช้เวลาอยู่กับมวยไทยเนี่ย ในช่วงชีวิตที่ผ่านมารวมหมดเนี่ย ทั้งหมดกี่ปีแล้วเจ้าคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย จนมาณปัจจุบันเนี้ย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับยันทุกวันเนี้ย
ค่ะ
ผมไม่เคย
เจ้าค่ะ
ผมไม่เคยหยุดเรื่องมวยไทยเลยสักวันสามร้อยหก
เจ้าค่ะ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เจ้าค่ะ
อยู่กับมันทุกวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียว ตั้งแต่อายุสิบสองปีนะครับตั้งแต่อายุสิบสองปีนะ
เจ้าค่ะ
ไม่เคยหยุดเลยนะครับยันปัจจุบันนี้อายุห้าสิบอ่าธันวานี้ห้าสิบห้าแล้วครับ
เจ้าค่ะ โอ้ โดยรวมสิบสามปีแล้วเจ้าค่ะ
ครับ
อ่า สี่สิบสามปี
ไม่ใช่
สี่สิบสามปี
ใช่ครับสี่สิบสาม
เจ้าค่ะพอจะบอกได้ไหมว่า
ที่
เด็กจะมีประโยชน์อะไรบ้างที่จะได้เข้ามาเรียนมวยไทย จะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างในการที่เข้ามาเรียนมวยเจ้าค่ะ
โอประโยชน์ ได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง คือผลประโยชน์เนี่ยไม่ต้องผลประโยชน์นี่ตัดไปเลย
เจ้าค่ะ
แต่ได้ร่างกายที่ดี ได้สุขภาพจิตที่ดี
เจ้าค่ะ
ได้ความแข็งแรง
เจ้าค่ะ
แล้วก็รู้จักแพ้ชนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับ ถามว่าเด็กไทยที่มาเรียนมวยจะได้ผลตอบแทนอย่างไรบ้าง อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวเด็ก
เจ้าค่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวเด็ก สิ่งตอบแทนเนี่ยมันจะตามมาที่หลังครับ พร้อมกับชื่อเสียง
เจ้าค่ะ
นะครับ
เจ้าค่ะ
ตามมาที่หลัง
อันนี้ไงที่เขาเรียกว่าออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทยได้มากกว่าการออกกำลังกายจริงๆเจ้าค่ะ
เอาใครโทรมาแม่
ใครโทรมา อะไรใครโทรมา
เนี่ยแม่โทรมาทำไมตอนนี้
<laughs> กดออกก่อนก็ได้เจ้าค่ะ แล้วก็เข้ามาใหม่
นั่นน่ะได้แล้ว
โอเคครับ คุณแคทได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่หรือไม่เจ้าคะ ได้ยินค่ะ ตัวแคทได้ยิน ตัวครูแก่ได้ยินหรือเปล่าเจ้าคะ
โอเค คุณแคทได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
จดตัวไหนแม่
ไม่งั้นอ่าครูแก่ต้องกดออกใหม่ค่ะ แล้วก็เข้ามาใหม่ กดออกไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่เจ้าค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เกิดการขัดข้องเทคนิคนิดหน่อยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวครูแก่ก็จะเข้ามาใหม่เจ้าค่ะ เนื่องจากมีสายเข้า ก็เลยต้องกดออกไปก่อน แล้วก็กดเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรามาอ่าน คอมเมนต์จากผู้ชมทางบ้านกันนะเจ้าค่ะ ของคุณแคท อ่า เขียนว่า อย่างน้อย คุณแคทขา เขียนว่าอะไรคะ มองไม่เห็นค่ะ แสงไฟส่องตา พูดถึงมวยไทย อ่า พูดถึงมวยไทย อ๋อ ในความรู้สึก พูดถึงมวยไทย ถ้าสำหรับแคทนะเจ้าคะ การที่มาเรียนมวยไทย เรารู้สึกว่า หนึ่ง ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นกีฬาที่ทั่วโลกยอมรับในความเป็นไทย อันดับหนึ่งเลยเนาะ ก็จะเป็นมวยไทย เท่าที่แคทได้ศึกษามานะเจ้าคะ มาตอนนี้แคทอยากถามครูแก่ว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย พอเกิดโควิดขึ้นมาแบบเนี้ย ตอนเนี้ยครูแก่ทำอะไรอยู่บ้าง นอกจากสอนมวยแล้ว เปิดยิมมวยแล้ว ครูแก่ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกไหมเจ้าคะ
อ่า อ่า ธุรกิจเสริมนะครับ
เจ้าค่ะ
เสริมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ครับ
เจ้าค่ะ
เป็นขนมขนมทองม้วนนะครับ สูตรโบราณ ตัวนี้นะครับทองม้วน
น่าทานมากเจ้าค่ะ
ใช่ขนาดทองม้วนยังชื่อมวยไทยเลยครับ
เจ้าค่ะ
ดูสินะครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
ตอนนี้ อะไรนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดมีลูกค้า ถ้าเกิดมีลูกค้าหรือท่านผู้ชมทางบ้านท่านใด ที่อยากจะรับประทานขนมทองม้วนมวยไทยที่อร่อยๆ กรอบๆ หอมๆ เนี่ย ไม่ทราบว่าจะสั่งซื้อได้อย่างไรเจ้าคะ
โทรมาที่เบอร์เลยได้เลยนะครับ เพราะว่าทำสดทุกวันนะครับ ส่งทุกวันนะครับอ่าก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้าห้า
เจ้าค่ะ
ย้ำอีกอีกหนึ่งครั้งศูนย์ แปดศูนย์
ค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเจ้าค่ะ
ครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า ห้า นะครับ รับส่งถึงที่นะครับ มีหลายหลาย
ที่ไหนเจ้าคะ
อะไรนะครับ
ที่ส่งถึงที่มีที่ไหนบ้างเจ้าคะ
มีเขตอำเภอหัวหินจังอ่าชะอำเพชรบุรีปราณบุรีนะครับ หนองพับส่งหมดเลยกันนะครับ ทุกที่ แต่ต้องมีปริมาณนะครับ ไม่ใช่ห่อเดียวไปส่ง <laughs> ถ้าสั่งห้าสิบห่อขึ้นไปร้อยห่อขึ้นไปส่งครับนะครับ
อืม ก็คือส่งได้ทั้งในปริมาณที่เยอะ ก็คือสั่งในปริมาณที่เยอะครูแก่ก็จะจัดส่งในจังหวัดประจวบให้
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วมีแฟรนไชส์ด้วยไหมคะ
ตอนก็
รับสอนด้วย มีไหมคะแฟรนไชส์ที่แบบเหมือนสมมุติว่าอ่ะอย่างแค่เนี่ยอยากจะติดต่อไปขายตรงนั้นตรงนี้ไปทำส่งตรงนั้นตรงนี้ครูแก่ขายแฟรนไชส์ด้วยไหมเจ้าคะรับสอนด้วยไหมเจ้าคะ
อันนี้ อันนี้ไม่ขายครับ
<chuckles>
แต่ให้แต่แต่ถ้าเกิดอยากจะได้นะครับ ผมไปส่งถึงที่ผมให้ราคาพิเศษ
เจ้าค่ะ
คือสั่งปริมาณเยอะแต่ถามว่าขายสูตรไหมไม่ไม่ขายแฟรนไชส์นะครับ อันนี้การันตีแฟรนไชส์ไม่รับนะครับ
เจ้าค่ะ อ๋อแฟรนไชส์ไม่รับเนื่องค่ะอ่าก็คือรับประทานได้อย่างเดียวจะผลิตต่อเนื่องเป็นคู่แข่งกันนี่คือไม่ได้เลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ครับ
<chuckles>
นักธุรกิจ <laughs> ศึกษามาแล้วครับนักธุรกิจย่อมไม่ขายอาชีพของตัวเอง
อ๋อ อืมอ่าขอบคุณทีมงานค่ะนี่เขาขึ้นเบอร์เบอร์ให้แล้วนะเจ้าค่ะทองม้วนมวยไทยศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าหกห้าห้าสั่งซื้อทองม้วนสั่งซื้อทองม้วนมวยไทยโอเค
แล้วก็ไป
ทีนี้ครูแก่เนี่ย
ไปไปที่ Facebook หินเหล็กไฟยิมก็ได้นะครับ
อ่าก็คือถ้าเกิดว่าใครจะมาเรียนมวยให้ติดต่อไปที่ไหนนะเจ้าคะ
ไปที่ อ่าเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่หินเหล็กไฟยิมนะครับ ได้ครับ ส่วนทองม้วนก็สองช่องทางนะครับ เบอร์โทรกับหินเหล็กไฟยิมนะครับ
อ๋อก็คือเข้าไปได้ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเข้าไปได้ทางเฟซแล้วนอกจากทองม้วนไม่ทราบว่ามีอะไรอีกไหมเจ้าคะ
ติดต่อมาได้ ครับผม ครับ เอ่อยังไม่มีตอนนี้กำลังคิดอยู่
หมายความว่า
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับมีทองม้วนหลายรสชาติ
อ่า เยี่ยมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
<laughs> อาจจะมีรสสตรอเบอรี่อาจจะมีรสทุเรียนนะครับ
ก็คือตอนนี้
อาจจะมี ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับกำลังทำอยู่กำลังทดสอบอยู่
ทีมงานแอบกระซิบมานะเจ้าค่ะทีมงานแอบกระซิบมาเจ้าค่ะอยากชิมอยากชิมครูเหมียวก็อยากชิม
อยากชิมก็ต้องมา อ่า เดี๋ยวโหลนี้นะครับ ให้ทีมงานเลยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวไปรับถึงที่เจ้าค่ะ
โหล ครับโหลนี้ให้ทีมงานนะครับ บอกบอกทีมงานด้วยทุกคนนะครับ รับประทานแล้วช่วยเป็นสื่อกลางให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจจริง ๆ นะครับ หลังจากช่วงโควิดนะครับ ทุกคนก็ไม่มีอะไรก็หันมาประกอบอาชีพเสริมได้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนๆอย่าท้อนะครับ ให้สู้สู้ไปด้วยกันครับเดี๋ยวเราก็หลุดพ้นไปด้วยกันนะครับอยากฝากเพื่อนๆนะครับการที่จะให้เด็กมาเรียนมวยไทย
ค่ะ ค่ะ
ต้อง ให้คำนึงถึงเราคนไทย แล้วเขาเป็นเด็กไทย อย่ามีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเราอยากจะแบ่งเบาภาระย่าพ่อกับแม่เขาด้วย นะครับเด็กไทยผมสอนฟรีจริงๆนะครับผมไม่ได้คิดค่าสตางค์แม้แต่บาทเดียว ชีวิตผมเคยลำบากเพราะฉะนั้นแล้วผมให้ได้ครับ
รับสอนเด็กไทยฟรี
ฝากแค่นี้ครับ ครับ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวจะส่งลูกสาวไปเรียนก่อนเลยคนแรก
มาเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะครูแก่ สุดท้ายนี้แล้วนะคะแม่ก็ขออวยพรให้ครูแก่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีหัวใจที่แข็งแกร่งเจ้าค่ะสานมวยไทยต่อไปอนุรักษ์มวยไทยต่อไป
ครับ เช่นเดียว
ขอบคุณมากๆค่ะครูแก่ที่สอนเด็กไทยฟรี
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับคุณแคทก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับรวมทั้งทีมงานทุกๆคนนะครับขอบคุณมหานครข่าว ที่ให้โอกาสมงคลเดชเดชรัตน์และยูทาน้อยลูกอ่างน้ำนะครับนักมวยตัวเล็กๆยิ้มนึก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการของแคทเทปหน้าแคทมีของขวัญพิเศษมาแจกท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะเจ้าค่ะกดติดตามต่อไปแล้วก็ตอนนี้นะเจ้าค่ะ สติกเกอร์ International มีสินค้าใหม่เดี๋ยวเทปหน้าแคทจะนำเสนอเจ้าค่ะว่าน่าติดตามน่าลิ้มลองขนาดไหนเทปนี้ bye bye เจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ